มี เอฟ ซี เรานะครับผมอยู่ที่พัทยาอยู่แถวๆหนองปือนะฮะโดนหลอกทุกคน เสียรู้ไปนะครับโอนเงินให้เขา ห้าพัน บาทนะ
ตั้งใจว่าไปทำงานกลับมาแล้วเราก็จะมาเปิดร้านนี้กันแต่ก็ก่อนจะกลับมาสามวันก็แฟนก็เสียชีวิตก่อน ก็เลยได้
อืม
เอากระดูกกับลูกกลับมา
แฟน
โอ้แฟนเสียชีวิตที่ไหนคะ
เกาหลีค่ะ
โอ้
สวัสดีครับวันนี้ก็มาเป็นอุทาหรณ์ให้หลายๆคนนะครับใครที่กำลังรับชมอยู่ก็อย่าเพิ่งออกจากนี้นะครับผมให้ทุกคนได้ดูนะครับดูเป็นอุทาหรณ์ไว้ตอนนี้นะครับเป็นมี
สวัสดี
เอฟ ซี เรานะครับผมอยู่ที่พัทยาอยู่แถวๆหนองปือนะฮะโดนหลอกทุกคน ตอนนี้มือมิจฉาชีพเยอะมากนะฮะโดนหลอกว่าจะจ้างมารีวิวนะครับให้โอนมัดจำก่อนแกตอนนี้ก็เสียรู้ไปนะครับโอนเงินให้เขา ห้าพัน บาทนะ อ่าคราวนี้ก็รู้สึกว่าสงสารมากนะครับเพราะว่าร้านหมูกระทะที่นี่แกเพิ่งเริ่มเปิดใหม่นะฮะเนี่ยแหละครับผมเจ้าของร้านอยู่ข้างในนะฮะเดี๋ยวไปถามแกดูดีกว่าว่าทำไมถึงโดนหลอกเพราะอะไรนะฮะตอนนี้มือมิจฉาชีพเอารูปเราโปรไฟล์เรานะฮะไปสมัครเฟซปลอมเยอะมากๆใช่วันนี้ผมก็เลยอาสานะครับผมในเมื่อแกโดนหลอกแล้วนะครับเสียเงินไปแล้วผมตัดสินใจว่ามารีวิวร้านให้แกฟรีไม่เสียเงินแม้แต่บาทเดียวค่าน้ำมันก็ไม่เอาสักบาทค่ารีวิวก็ไม่เอาสักบาทนะฮะไปถามแกว่าทำไมถึงโดนหลอกเพราะว่าอะไรนะฮะทุกคนก็ระวังตัวด้วยนะครับผมอย่าหลอกโอนเงินให้ใครง่ายนะฮะถ้าจะจ้างรีวิวงานหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับให้วิดีโอคอลดูหน้าเท่านั้นนะครับอย่าโอนเงินให้ใครง่ายไปหาเจ้าของร้านกันเลยดีกว่านะครับผม
อืม เสี่ยตี๋พัทยา ค่ะ
นี่แหละครับอันนี้คือชื่อพี่อะไรพี่
รถค่ะ
ชื่อรถนะครับผมพี่ทำไมถึงโดนหลอกพี่ตอนแรกตอนแรกเลย
ก็หนูก็อยากให้พี่มาไง
ครับอยากให้มารีวิว
ก็อยากให้พี่มารีวิวให้ ก็เลยทักไปก็คิดว่าใช่
ครับ อืม
ก็เลยได้เขาก็เออ ก็นัดโอนเงินมาจำกัน เขาก็โอนให้เขาห้าพันแล้วเขาก็เออวันที่แปดเดี๋ยวหนึ่งทุ่มก็จะเข้ามาตามที่หนูสแคปให้ดูเลย
อืม แล้วเขารู้ด้วยนะเหมือนเหมือนแบบติดตามความเคลื่อนไหวเราตลอดใช
อืม ความเคลื่อนไหวเราตลอดเวลานะครับแต่เขารู้ด้วยว่าเราจะมาพัทยานี่แหละเพราะว่าประมาณช่วงก่อนวันที่หนึ่งมั้งรู้สึกว่าไลฟ์สดใน
่ ใช่
TikTok ผมพูดว่าเดี๋ยวเร็วๆนี้ประมาณก่อนวันที่สิบเราจะมาพัทยานะครับมาธุระที่นี่นะฮะและคราวนี้บังเอิญมือมิจฉาชีพดูไลฟ์สดเราแล้วก็รู้การเคลื่อนไหวเราว่าเราจะมาพัทยาก็เลยได้จังหวะหลอกแกพอดีเลยหลอกว่าค่ารีวิวงานเท่าไหร่นะครับพี่เขาตกลงไป
อืม อืม
หนึ่งหมื่นค่ะ
เขาตกลงนะครับค่ารีวิวงาน หนึ่งหมื่น บาทนะครับแต่ตอนนี้แกโอนมัดจำไปก็
เดี๋ยวแม่ดูเบอร์ ห้าพันบาท
ห้าพัน
เสียเงินให้เขาไป ห้าพัน บาทนะครับผมเสียเงินให้เขาไป
อย่าเล่นลูก
ห้าพัน บาท
แล้วตอนนี้แบบเฟซปลอมเสี่ยตี๋พัทยาเยอะมากหลอกขายเสื้อคนโดนหลอกอ่ะทุกวันเลยอ่ะคนละสี่ร้อยบาทเจ็ดร้อยแปดสิบบาทวันหนึ่งเนี่ยคือมันสามารถหลอกได้เยอะมากแล้วสร้างเป็นสิบโปรไฟล์เลยนะค้นหาเจอเสี่ยตี๋พัทยาถ้าไม่มั่นใจจริงๆให้ดูผู้ติดตามแล้วก็ดูหน้าเฟซด้วยนะคะว่า
ใช่ ว่ามียอดไลค์เยอะไหมคนเม้นเยอะไหม
เรา ยอดไลค์ยอดแชร์เยอะไหมใช่ เพราะว่าบางคนกว่าจะได้เงินมา สามร้อย บาท สี่ร้อย บาท คือต้องการอุดหนุนเราซื้อเสื้อเราต้องโอนไปให้มิจฉาชีพ คนที่ทำอยู่ตอนนี้ถ้าดูอยู่ที่เป็นมิจฉาชีพก็
อย่าทำเลยนะครับทุกคนเพราะว่าคนเราทุกวันนี้หากินลำบากมากอันนี้พี่แกก็ไปทำงานต่างประเทศมาเพื่อที่จะเอาเงินมาลงทุนทำที่ร้านโปรโมทร้านนะครับเพื่อ่ที่จะมาลงทุนขายหมูกระทะ
อย่าทำเลย ใช ใช่
นะครับผมเนี่ยมีลูกตัวน้อยๆนะครับสงสารนะครับผมสงสารเถอะนะครับอย่าหลอกลวงใครอีกเลยนะครับมันไม่ดีนะครับทุกคนทำงานสุจริตดีกว่านะฮะเอาแบบนี้เลยดีกว่านะครับผมดูเด็กตาดำๆนะครับนี่ดูน่าสงสารไหมนะครับดูพ่อแม่ครอบครัวนะครับนี่เยอะแยะเลย
อืม
นะครับต้องอยู่ต้องกินกันนะครับผมต้องใช้เงิน ทุกอย่างในค่าครองชีพค่าอะไรทุกอย่างแพงหมดนะฮะอย่ามาหลอกกันง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ
ใช่
พี่ว่าแต่วันนี้เอ่อมีหมูกระทะมีอะไรบ้างครับพี่ในร้านมี
ในร้าน
กุ้งมีหมึกมีอะไรพวกนี้เนาะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ร้านอยู่ที่ไหนพี่ตั้งตั้งอยู่ที่ไหนนะ
ร้าน
อ่ามาเรียนเรียนสี่สิบเจ็ดค่ะอ่าสี่แยกตะกุย
มาบยายเลียสี่สิบเจ็ด
อ่ะ
ค่ะสี่แยกตลาดตะกุย
สี่แยกตลาดอะไรพี่
ตลาดตะกุยค่ะ
ตลาดตะกวยอยู่นี่นะครับผมเนี่ยเมื่อก่อนก็นี่นี่อยู่ขวามือตรงไฟนี่นะครับเมื่อ
อืม
ใช่ค่ะ
ก่อนพ่อผมก็อยู่แถวๆนี้แหละก็เลยพอพอที่จะมองมองเห็นรู้นะครับ
จับโลกนี้ลูก
เนินผับหวาน
ก่อนถึงวัดสุทธาวาสนิดเดียวนะครับผมถ้ามาจากเมืองพัทยานะลงดิ่งมานี่นะ
ค่ะ ใครที่ผ่านไปผ่านมาอยากกินหมูกระทะก็มาอุดหนุนร้านนี้ได้นะคะร้านชื่อร้านว่า
ใช่ครับ
อีหลาหมูกระทะค่ะ
อีหลาหมูกระทะเป็นร้านบุฟเฟ่นะคะคนละสองร้อยสิบเก้าบาทเป็นบุฟเฟ่
ใช่ฝากอุดหนุนแกฝาก support แกด้วยนะครับผม
ค่ะ
ไหนๆแกก็โดนหลอกแล้วนะครับก็ต้องช่วยกันนะครับผมอย่าทำแบบนี้กับใครอีกเลย
แล้วพนักงานในร้านก็เป็นครอบครัวหมดเลยใช่ไหม
แม่ลูกอ่อน
เป็นครอบครัวหมดเลยนี่แม่ลูกอ่อนด้วยนะครับผม
เป็นครอบครัวค่ะเป็นระบบครอบครัวค่ะ
ระบบครอบครัวพี่เดี๋ยวพาไปดูอาหารดีกว่าปะ
ค่ะ
ดูอาหารดีกว่า
นี่ส้มตำใครอยากกินส้มตำก็ตำกินเองได้เลยนะคะตามรสชาติที่ตัวเองต้องการเผ็ดเปรี้ยวหวานสามารถปรุงได้เลย
ดูโซนโซนผักนะฮะมีเห็ดมีอะไรปกตินะครับ
ค่ะ แล้วมุมนี้ก็จะเป็นมุมของสดนะคะ มีหมูสามชั้นหมูสามหมักงามีหลายอย่างด้านนี้ก็จะเป็น ทะเลนะคะเป็นอาหารทะเล
โอ้นี่ปลาหมึกสดมากนี่ปลาหมึกสดมาก
อืม ขาวจั๊วะเลย ด้านนี้ก็จะเป็นมุมผลไม้ดองนะคะแล้วก็ของหวานนะคะมีไอศครีมด้วยไหมอู้
อุ้ยเยอะมากนี่ให้ดูผลไม้ดองก่อนนะฮะ
มีไอศครีมด้วย
ไอศกรีมก็มีโอ้โหนี่นะฮะเยอะมาก
ใช่ตบท้ายหลังจากกินอาหารคาวนะคะเผ็ดๆก็กินของหวานตามนะคะ
ฝั่งนี้ก็จะเป็นโซนของข้าวผัดแล้วก็มียำด้วยนะฮะนี่อุ้ยน้ำร้อน
ร้อนๆเลย
นี่มียำแหนมด้วย
อืมน่ากินมากเลยหิวเลย
ยำแหนมข้าวผัดนะฮะโอ้โห
หิวเลย
หัวหนึ่งคุ้มเลยอาหารมีหลายอย่างเลย
ใช่สองร้อยสิบเก้าบาทเองค่ะ
มีทั้ง ของหวานผลไม้มีหมดเลยนะฮะ
แล้วเป็นบุฟเฟ่ด้วย
อืมของทะเลเต็มเลยนี่ปลาหมึกสดเยอะแยะเลยนี่เป็นตัวก็มี
หนูชอบกินเหรอ
เป็นตัวก็มี
อ่ะชอบกินอะไรที่สุด โอ้ชอบกินลูกชิ้น
<laughs> เนี่ยนะครับทุกคนเราก็จัดของกินเป็นที่เรียบร้อยนะฮะนี่ไม่ว่าจะเป็นปลาหมึกย่างนะฮะแล้วก็มีหอยย่างด้วยนะครับผมอาหารหลากหลายอย่างเลยนะฮะนี่ทั้งกุ้งทั้งปลาหมึกเยอะแยะมากมายเลยนะฮะนี่หมูกระทะของเรานะครับทีเด็ดเด็ดที่สุดมากไปกว่านั้นก็คือน้ำจิ้มนะฮะนี่น้ำจิ้มทางร้านนะครับผมนี่เข้มข้นแบบนี้เลยนะฮะโอเคเรามาชิมกันเลยดีกว่าแบบซีฟู้ดนะครับผม ซีฟู้ดปลาหมึกนะฮะแบบสดๆเลยนะฮะนี่ ย่างปลาหมึกสดๆตัวเป็นเลยนะฮะนี่ โอ้โห อือหือ น้ำจิ้มโด่งมาก เราลองแบบหวานแบบหวานแบบหวาน หมูอ่ะหมู อืม เข้มข้นมาก เป็นไงบ้างแซ่บไหม
แซ่บคักอืมหมู
โอ้โห หมูหมูสามชั้นด้วย
น่ากินมากเลยอ่ะ
สามชั้น
อืมเดี๋ยวชิมให้ดู อืม
อืมโด่งไหม
หมูนุ่มมากเนื้อกรุบกรับกรุบกรับเลยอ่ะ
เหรอ
อร่อยมาก
โอ้ย
อ้าว อืม เอาแบบ ขอชิมคำหนึ่ง
อืม น้ำจิ้มโอเคนะ
อร่อยใช่ไหม
อืมซีฟู้ดของแท้เลย เออตัวเองเมื่อกี้อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวสัมภาษณ์แกต่อดีกว่านะครับผมว่าเป็นเป็นมายังไงถึงได้มาตั้งร้านที่นี่นะฮะผม
หลังจากที่โอนให้มิจฉาชีพเสร็จแล้วพี่ก็บอกว่าแนะนำให้ไปแจ้งความตอนนี้ก็แจ้งความเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะนี่ค่ะนี่ก็เป็นเอกสารแจ้งความนะคะฝากถึงมิจฉาชีพที่ทำอาชีพนี้อยู่นะคะก็รบกวนขอร้องเห็นใจคนที่ทำมาหากินสุจริตด้วยนะคะกว่าเขาจะเก็บเงินมาเปิดร้านได้เนี่ยก็ด้วยน้ำพักน้ำแรงไปทำงานอยู่ที่เกาหลีทำงานที่เกาหลีกี่ปีนะคะ
แจ้งความค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะ เก้าปีค่ะ
เก้าปีกว่าจะได้กลับมาบ้านแล้วมาเปิดร้านแล้วเพิ่งมาเปิดร้านได้กี่เดือนคะ
ได้ประมาณสิบสองสิบสามวัน
โอ้สิบสอง สิบสามวันแล้วก็ด้วยความที่ว่าเพิ่งเปิดร้านก็อยากจะให้คนมาทานอาหารที่ร้านเยอะๆด้วยความที่เป็น เอฟ ซี เราก็อยากให้เรามาช่วยรีวิวให้แต่บังเอิญ
ใช่ ทักไปผิดเฟซ
ผิดเฟซไปเจอเฟซ
เฟซมึงมิจฉาชีพ
ใช่ก็หลงโดนมันหลอกให้โอนเงินไปมัดจำ ห้าพัน บาทแล้วมันบอกว่าค่าจ้างรีวิว หนึ่งหมื่น บาทโอนมัดจำก่อน ห้าพัน บาทแล้วจะมารีวิววันที่แปดให้ ซึ่งเหมือนมันติดตามความเคลื่อนไหวของเราว่าเราอาจจะมาพัทยาวันที่แปดมันก็เลยประมาณนั้นแล้วเขาก็โอนเงินไปให้มันแล้วมันก็บล็อกแล้วตอนนี้แล้วน้องติดต่อพี่ได้เพิ่งติดต่อพี่ได้ด้วยความที่เราเห็นใจน้องที่แบบมีความตั้งใจที่จะเปิดร้านก็
ใช่
ยินดีที่จะมารีวิวให้ฟรีโดยไม่คิดตังค์นะวันนี้
ใช่
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ครับพี่เอ่อแล้วก็มีเรื่องอะไรนะพี่ที่พี่เล่าให้ฟังตอนแรกอะเรื่องอะไรนะ
อ๋อ
ที่
ที่ว่าเปิดร้านนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่
ค่ะ
ก็ตั้งใจว่าไปทำงานกลับมาแล้วเราก็จะมาเปิดร้านนี้กันแต่ก็ก่อนจะกลับมาสามวันก็แฟนก็เสียชีวิตก่อน ก็เลยได้
อืม
เอากระดูกกับลูกกลับมา
โอ้แฟนเสียชีวิตที่ไหนคะ
แฟน
เกาหลีค่ะ
โอ้ ก่อนจะกลับมาบ้าน มีความตั้งใจวางแผนอนาคตกันแล้วว่าจะกลับมาเมืองไทยเพื่อมาเปิดร้านสร้างอาชีพสร้างอนาคตกันสุดท้ายแฟนก็เสียชีวิตก่อน
ใช่ว่าจะมาเปิด
ก่อนที่จะมาที่นี่สามวัน
สามวันค่ะ
แล้วก็เอากระดูกอ่า
หิ้วกระดูกกลับมาแล้วก็อุ้มลูก
หิ้วกระดูก นั่งเครื่อง
ใช่ค่ะ
นั่งเครื่องกลับมา
ลูกลูกก็อยู่ที่นู่นด้วย
ค่ะคลอดที่นู่น
โอ้ พอที่นู่น คือบางคนน่ะต้องไปลำบากทำงานที่เกาหลีเพื่อเก็บเงินมาสร้างตัวแล้วสุดท้ายเนี่ยมาเปิดร้านก่อนที่จะกลับมาบ้านแฟนก็ต้องเสียชีวิต แล้วสุดท้ายมาโดนมิจฉาชีพโกงถ้ามิจฉาชีพดูคลิปนี้อยู่คุณมีจิตสำนึกไหมอ่ะคุณจะเลิกทำไหมฝากถึงมิจฉาชีพด้วยนะเลิกทำอาชีพนี้ได้แล้วเนี่ยคิดถึงคนแบบที่ลำบากเนาะ
ลำบาก
<laughs> น้ำตาไหล
หนูก็จะอะไรเหมือนกัน
<laughs> ก็
ทำลงได้ไงอ่ะลองดู
ใช่ก็ไม่เป็นไรสู้ๆต่อไปนะคะก็
ค่ะ
ขอให้กิจการรุ่งเรืองแล้วก็มีลูกค้ามาเยอะๆนะคะก็
ขอบคุณค่ะ
ฝากร้านด้วยนะคะร้านอีหลา
อีลาหมูกระทะค่ะ
อีหลาหมูกระทะอยู่ที่ซอยอะไรคะ
อ่ามาบยเรียนสี่สิบเจ็ดค่ะสี่แยกตะกุย
มาบยายเลีย
ครับผมครับ
มาบยายเลียยี่สิบเจ็ด
มาบยายเลียสี่สิบเจ็ดก็
สี่สิบสี่สิบเจ็ดค่ะ
แยกตากุย
แยกตลาดอะไรนะตลาด
ตลาดผู้ใหญ่กุยค่ะ
ค่ะ
ตลาดผู้ใหญ่กุยนะครับผมเป็นซอยในพระหวานนะครับก่อนถึงวัดสุทธาวาสนะครับประมาณนี้ทุกคน
ค่ะ ก็ อร่อยมากเลยดู <laughs> อันนี้เป็นเมนูทางร้านที่แบบได้มาทานเมนูอร่อยๆก็ขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากค่ะ
สู้ๆนะพี่เต็มเต็ม
สู้ๆค่ะ
ค่ะ
ที่นะ
ค่ะ
<laughs>
ลูกยังตัวเล็กๆอยู่เลยกี่
เออ
สิบเอ็ดเดือนค่ะ
กี่เดือนสิบเอ็ดเดือนยังไม่ถึงขวบเลย
ลูกสิบเอ็ดเดือนแล้วก็แฟนเสียชีวิตแล้วก็ยังมาโดนมิจฉาชีพหลอกอีกทุกคนนะครับเห็นใจเห็นใจกันเด้อนะครับพี่น้องเรื่องนิสัยแบบนี้ซะนะครับผมมันไม่เจริญหรอกนะครับ ประมาณนี้นะครับฝากไว้แค่นี้แหละครับผม
อืม ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับอาหารอร่อยมากเลยค่ะหมูกระทะเนื้อนุ่มอร่อยแล้วก็น้ำจิ้มรสเด็ดมากก็อร่อยมากอิ่มหนำ
ค่ะ
ครับผม
สำราญขอบคุณมากๆค่ะ
อ่าวันนี้ก็ต้องหนูก็ขออภัยด้วยเพราะว่าหนูสั่งขนมมา
ฮะ
สั่งขนมมาไว้เพื่อต้อนรับ
ครับผมได้
แล้วโดนขโมยไปเมื่อตอนเที่ยงนี่เอง
โห
นกขโมยขนมอีก
ถ้าร้านเขามาวางไว้เครื่องซักบนบนเครื่องซักผ้า เพื่อที่ให้หนูไปรับตัวนั้นเขาไปติดธุระ
อ่ะ
เขาก็เลยให้หนูไปเอาตรงนั้นหนูก็ขี่มอไซค์ไปเอาไปก็ไม่เจอแล้ว
ค่ะ โห แม้แต่ขนมก็ยังโดนขโมย
ขโมยมือมิจฉาชีพโจรมีทุกที่จริงๆนะครับผมต้องระวังด้วยนะฮะ
ฝากไว้เป็นอุทาหรณ์สำหรับท่านที่จะโอนเงินให้ใครไม่ว่าจะซื้อของหรืออะไรเงี้ยถ้าเกิดว่าเราไม่มั่นใจว่าเป็นตัวจริงไหม
ให้วิดีโอคอลดีกว่าเนาะ
ให้วิดีโอคอลค่ะเพื่อความปลอดภัยในทรัพย์สินของตัวท่านเองจะได้ไม่เสียความรู้สึกบางทีเงินร้อยสองร้อยมันก็เป็นเงินกว่าเราจะหามาได้มันก็ลำบากในความโชคร้ายตรงนี้ก็ขอให้มันหมดไปแล้วก็
ดีกว่า ขอไม่ได้คอม
ขอให้สิ่งดีๆเข้ามากิจการร้านรุ่งเรืองเฮงๆปังๆมีลูกค้าเข้ามาเยอะๆนะคะแล้วก็ฝากถึง เอฟ ซี ทุกท่านที่อยู่ใกล้เคียงตรงนี้
ครับก็ใครผ่านไปผ่านมานะครับก็แวะอุดหนุนแกด้วยนะครับผมซอยมาบยายเลียสี่สิบเจ็ดนะ
ผ่านไปผ่านมาค่ะ ค่ะร้านหมูกระทะบุฟเฟ่ท่านละสองร้อยสิบเก้าบาทก็ฝากด้วยนะคะคลิปนี้ก็เป็นกำลังใจให้สู้ๆต่อไปค่ะ
ใช่
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เยอะไง
เหนื่อยก็นี่หนูแทบจะไม่เปิดร้านพี่
ตีก็เหนื่อยใจเพราะว่าเฟซปลอมแบบปลอมเฟซตีเยอะมากอะ
ก็อย่างที่พี่เห็นสภาพพวกหนูนั่งอยู่ตรงนั้นอ่ะ
วันทั้งวันใช่ แล้ว เอฟ ซี แชทมาพี่หนูสั่งเสื้อไปแล้วหนูโอนเงินไปแล้วไม่เห็นมีส่งเสื้อมาพอไปดูบัญชีคือบัญชีไม่ซ้ำเลยอ่ะมันมันมีบัญชีเยอะพวกนี้มันทำเป็นกระบวนกระบวนการเป็นแก๊ง